สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันเสาร์ที่ 23 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวนั้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 4 EP 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 เดนมาร์กกับสวิตเซอร์แลนด์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลด้วยแฮนดิแคป เดนมาร์กกับสวิตเซอร์แลนด์ ศึกกระชับมิตร ทีมชาติ แข่งขันกันตอนตี 2 เดนมาร์กเป็นต่อที่ปปา-10 เดนมาร์กกับสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีชื่อชั้น ทีมชื่อชั้นตัวผู้เล่นไม่ห่างไม่แตกต่างสักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตาม ก่อนมาเจอกันเกมนี้ ภาพรวมของผลงาน ถือว่ามีความต่างกันอยู่ อย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูรายละเอียดกันดีกว่า ทั้งผลงานทั้งการลงทุนทั้งการเจอกัน ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย เลือกที่จะอยู่ฝั่งไหน เจ้าบ้านหรือทีมเยือน และมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะ เราไปไล่เรียงดูสำหรับเกมกระชับมิตรนะ เดนมาร์กกับสวิตเซอร์แลนด์ ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเดนมาร์กถือว่าดูดี พวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 เกมเดียวที่แพ้เป็นการแพ้กับไอร์แลนด์เหนือ ก็เป็นเกมนั้นถ้าย้อนกลับไปเราจะรู้แล้วว่าเป็นเกมที่เดนมาร์กไม่เน้นผลการแข่งขันแล้ว ได้อย่างที่ต้องการแล้ว วันนั้นก็ rotation ทีม ขนสำรองลงเล่น และนักเตะส่วนใหญ่ก็เล่นแบบประคับประคองตัวนะครับ ไม่อยากบาดเจ็บและไม่อยากแลกนะไม่มีความจำเป็นใดๆครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในภาพรวมของผลงานแม้จะแสนดีแสนดี ชนะ 4 แพ้ 1 แต่ไม่น่าเชื่อครับว่าในการลงทุนกลับไม่ทำกำไรได้เลยสักเกมกับสำหรับเดนมาร์ก เพราะเวลาชนะคู่แข่งก็เป็นการเจอกับคู่แข่งที่ดูอ่อนกว่า เมื่อดูอ่อนกว่าราคาก็แพง เมื่อราคาแพงก็ยิงไม่ขาด เพราะเดนมาร์กไม่ใช่เป็นทีมที่จะยิงใครถล่มทลายนะครับ ส่วนใหญ่ก็ชนะด้วยสกอร์ปกติพื้นฐาน นานๆถึงจะยิงขาดแบบเป็นเรื่องเป็นราวสักที เพราะนั้นแน่นอนครับผลงานจะดีมาก ชนะ4เสมอ1ออกไปชนะ4แพ้1แต่การลงทุนนั้นเจ๊งกระมงครับขาดทุนครับ เจ้า2อีก2เกมอีก3เกมขาดทุนหมด ก็เป็นเรื่องที่ น่าเสียดายนะ ผลงานขนาดนี้แต่คนตามไม่มีกำไร ขาดทุนเข้าเนื้อด้วยซ้ำ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ อยู่ดีๆผลงานพวกเขาก็ดูตกลงไป จากเป็นทีมที่เก็บชัยชนะได้บ่อย ก็กลายเป็นทีมที่เน้นเอาตัวรอด5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ3แพ้1ก็อย่างดีที่แพ้แค่เกมเดียวนะ แต่มันก็ถือว่าเป็นช่วงขาลงจริงๆ เพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยพวกเขาน่าจะชนะได้ ไม่ใช่แค่การชนะออนโดราอันนั้นมันง่ายเกินไป เบลารุสพวกเขาก็ควรจะชนะอิสราเอลหรือแม้กระทั่งโคโซโว แต่ก็ทำไม่สำเร็จ นะแผ่วลงไปเยอะนักเตะหลายรายก็อายุนามมากแล้ว นะครับแล้วก็ไม่อยู่ในจุดที่พีคไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุด ซึ่งจุดนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเดนมาร์กเนี่ย ยังเต็มไปด้วยนักเตะวัยหนุ่ม วัยเรียกว่า วัยรุ่นอะ อย่างคู่หน้าเนี่ยเอาเฉพาะแค่ฮอยลุนเนี่ยก็ยังเด็กอยู่เลยอะยังเปรียวอยู่เลยอะ ในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ ยังใช้ใคร ยังใช้ตรงกลางยังมี กานิซาก้าคุมทีม แนนน่ายังใช้ใครอ่ะ แนนน่ายังใช้นี่อยู่เลยอ่ะไอ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วที่เคยอยู่ลิเวอร์พูลอ่ะ นะผมจำชื่อไม่ได้แล้วอยู่ดีก็ติดอยู่ที่ปากเนี่ย ชื่ออะไรวะโถเอ้ย มันเป็นอย่างนี้นะเวลาคนเรามองคิดแล้วมัน ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ นะที่เคยอยู่กับลิเวอร์พูล ปิ้งปลางอยู่พักหนึ่งหมายถึงว่าปิ้งปลางที่ดึงมาเล่นนะแต่ว่าฟอร์มการเล่นก็งั้นๆแหละ ธรรมดาธรรมดา ก็คืออาศัยตัวเก่าอ่ะแล้วมันไม่ได้เก่าแล้วอ่ะ การลงทุนก็ยับเหมือนกัน ขาดทุนทุกเกม ขาดทุนทุกเกม เพราะนั้นในแง่ของผลงานเนี่ยเดนมาร์กดูดีกว่า แต่ในแง่การลงทุน เจ๊งทั้งคู่ อันที่จริงเนี่ยไม่ใช่แค่เจ๊งไอ้5เกมอย่างที่ยกมานะ อย่างเดนมาร์กเนี่ยก็ปาไป9เกมสวิตเซอร์แลนด์นี่ปาไป8เกม ประมาณนั้นเลยที่ไม่สามารถทำกำไรได้ในแง่การลงทุน เรียกว่าใครตาม2ทีมเนี้ย ในช่วงหลังเนี่ย ในการลงทุนเจ๊งด้วยกันทั้งคู่ แล้ววันเนี้ย มันต้องมีฝั่งหนึ่งฝั่งใดที่เจ๊งและมีฝั่งหนึ่งฝั่งใดที่มีกำไร นึกออกไหม มันจะต้องมีทีมหนึ่งแหละที่กลับมาทำให้ใครที่ติดตามลงทุนเนี่ยมีกำไร เพราะว่าตอนนี้มันคือเจ๊งกับเจ๊งมาเจอกันอ่ะ เพราะนั้นก็ถือว่าน่าสนใจน่าสนใจ การเจอกันก็เจอกันมา2ครั้ง นะครับเมื่อปี 2019 เดนมาร์กชนะเกมหนึ่ง แล้วก็บุกไปเยือนก็เสมอเกมหนึ่ง นะครับนี่คือองค์รวมๆภาพรวมๆกับข้อมูลพื้นฐาน ระหว่างเดนมาร์กกับสวิตเซอร์แลนด์ นะครับเดนมาร์กกับสวิตเซอร์แลนด์ เรามาดูตัวพูบ้าง ตัวพูกับแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายนะครับ อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันคือราคาปัจจุบันทันด่วนที่เจ้าเปิดราคามาให้มีการลงทุน เพราะนั้นเจ้าต้องเรียบเรียงดูให้ดีครับจะเปิดอะไรยังไงจะปรับทางไหนอะไรยังไง เพราะมันหมายถึงการลงทุนการขาดทุนเกิดขึ้นได้ และปรากฏว่าเจ้าทั้ง5รายผ่านราคาพูเลือกยืนอยู่กับเดนมาร์ก ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องในบ้านเดนมาร์ก5รายครบถ้วนเลย ช่องเสมอ4-1ปรับราคาเพิ่มขึ้น ช่องสวิตเซอร์แลนด์4-1ปรับราคาเพิ่มขึ้น ในขณะที่ตัว พูนั้นอยู่กับเจ้าบ้านไม่กลัวเลยเสมอไม่กลัวเลยทีมเยือน ตัวแฮนดิแคปราคาเดนมาร์กต่อปา ก็เจ้าก็เชื่อใจบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน และเรทก็จ่ายค่อนข้างต่ำด้วยเหลือแค่ 1.7 จากเดิมทีนั้นเป็นปา-10ด้วยซ้ำ จ่ายต่ำลงไปเยอะเลย ในขณะที่บอลรองก็จ่ายสูงขึ้นไปเยอะเลย จากปา-10เรทต้องจ่ายอยู่มา 1.9 ตอนนี้ก็แตะเลข2ไปหมดแล้ว นะเกือบหมดแล้วนะ4รายแล้วแต่เลข2เหลือรายเดียวที่เป็น 1.95 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น5รายเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เลือกอยู่กับเดนมาร์ก เลือกอยู่กับเดนมาร์กชัดเจนมากๆบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ที่ดูแล้วอย่างน้อยที่สุดผลงาน เดนมาร์กดูดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์ ถ้าชนะสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้ ก็ยังมั่นใจว่าเดนมาร์กจะไม่แพ้คาบ้าน คือไม่ชนะก็เสมอ นะ มั่นใจอย่างนี้เลยไม่ชนะก็เสมอโดยที่เหลี่ยมชนะมีมากกว่าเพราะอะไร เพราะตัวพูตัวแฮนดิแคปเจ้าทั้ง5รายเลือกอยู่กับเดนมาร์กนั่นเอง เพราะนั้นคู่นี้ วางใส่ต่อเดนมาร์กครับ เป็นทีเด็ดตัวในสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่3ใน EP 3ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ อยู่ต่อเดนมาร์ก ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 และ EP 4ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ